พระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์พระองค์ทรงเป็นองค์อัศจรรย์พระบิดาเจ้าในความรักที่พระองค์ทรงสั่งและสอนเรานั้นให้เรานั้น เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่ที่ไหนก็ให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่ในโบสถ์หรืออยู่ในคริสตจักรนั้นก็ให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและฟังผู้นำของเราในการที่ผู้นำของเรานั้นจะนำทางของเราไปที่ไหนก็ให้เรานั้นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและเราจะเดินไปในทิศทางเดียวกันพระบิดาเจ้าข้าลูกเชื่อและวางใจว่าในทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพระองค์จะทำให้เรานั้นได้บรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและมีความ <coughs> มีความเชื่อและความรู้ที่พระเจ้านั้นทรงตายแทนเราพระบิดาเจ้าที่เรานั้นจะได้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์และเรานั้นจะเป็นคนที่เชื่อฟังพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและเราทุกๆคนนั้นจะอยู่และมีความรักกันและจะมีการอภัยกันพระบิดาเจ้าเราจะไม่โกรธเคืองกันเราจะมีการอภัยกันในสิ่งที่เราทำและทำให้ใครนั้นมีความขุ่นข้องหมองใจเราก็จะสารภาพบาปและเราก็จะ เอ่อขอโทษเขาพระบิดาเจ้าเพื่อเรานั้นจะได้อยู่กันอย่างมีความผาสุกและสันติสุขพระบิดาเจ้าลูกเชื่อและวางใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราลูกขอบคุณพระองค์ลูกขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน